มันหัวอย่างนี้ข่อยที่ว่าจากเครื่องบังลงมาของพ่วง
สวัสดีครับมื้อนี้พาเบิ่งบั้งไฟสามหุนนะครับ บั้งนี้ซี่ออกข้างบั้งนี้ทดลองมือ
<laughs>
ที่หัวข้างเสือเดี๋ยว
ซี่ออกข้างน่าจะย่อยครับ
ทักทายไฟไฟ
น่าจะย่อยบั้งนี้
ตอนต่ำๆเนี่ย
ซี่ได้ประมาณนี้ละ
นี่ ตั้งของโมดิไฟเจอกับนี่เสี้ยนอันครับนี่เสี้ยนอัน เสี้ยนอันสู้ข้าฐาน
ตะกล้องพร้อม
เอ๊ะความ
กัน
เวลาพร้อม
สามคนเจ
<laughs>
ตอนต่ำบ่
เนาะ
ตอนต่ำลงเนี่ยเด้อ
อืม
สามหนุนสามหุ่นจากเส้นนี่ฟัง
บั้งนี้ยี่ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดเส้นบ่
แม่นครับ
หางจากเมียหางอ่ะ
หกสิบ
หางแปดหกสิบ
หกหกสิบเส้น
หกสิบเส้น
หกสิบเซน
หางสั้นครับ
เอาหางสั่นน้อยๆครับบังนี่
รุ่นรุ่น
โอ้ยมือช็อตแม่งยืน หัวดีดีป่ะเพื่อเลย
เดี๋ยวเด้อ
ไปเซ่อะไรอัน เอฟซี
ทดลองมาตีบังไฟบางนี่ซี่หัวคางมาดิ
มีย่าไม่ได้ไหม
ล่องมือล่องมือมือชุดไหมครับ
นี่ก็พัฒนาแล้ว
ฝ่ายเปิดเปลือกไปสิว่ามีไห้ อยากบวกอยู่
แน่ใจบ่
ว่าไห้เนี่ย
นึกแต่ว่าอัดแล้วหายนี่ล่ะ <laughs> ลูกเดี๋ยวย่าเอาไปจุดหรอมั้ง
แก้ว อะ
เป็นเสียงอันนั้นตัวเหมือนบ้านยี่สิบชั่วโมงไปเห็นเป็นวัน
อืม
พร้อมแล้วนะเด้อพร้อมไปพร้อมไป
ครับ ตามหมุนยิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้บินสูงครับบิน่สูงบ้างนี่
แม งบ่หยดบ่หยดเลย
โอ้สะบัดว่าหาง
เกี่ยวครับพี่น้อง
เผาแล้ว
เผาแล้วครับเผาแล้ว
ปาดเผาแล้ว เห็นบ่ก้าซองดีๆเบรก
เห็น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 อยู่แต่ว่ากล้องโทรศัพท์ไม่เห็นปะ
เอา
ขาดแล้วหางขาดแล้ว
ขาด
มีหางขาดปะ
โอ้หางขาดจ้อย
หางขาดแล้ว
หางขาดครับผมโอ้เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ หางขาดแล้ว
โอ้หางขาด
หัวจ๋าหางลาก่อน
หัวสักว่าฟัง
ตัดเวลาเลยครับผมโอ้
โอ้หางขาด
เปิดลงมาแล้ว
เสียดายครับ เผาข้างไรจนหางขาด
เฮ้ย
จริงแล้วพี่น้องโอ้หางขาด
หางขาด
ป้าขึ้นงามใช่ปะ
หางเนี่ยลงมาอยู่
บังไฟไหมฟัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ที่มันออกขนาดอันนั้นได้เนี่ย
โอ้หางแม่
ขนาดมันเบี้ยวได้นั่น
มาแล้วเมียบ่เนี่ย
หาง
โอ้เมียบ่หัวสักว่าบ่สิลงหัวสัก
อันนี้หางเนาะครับหัวหายแล้ว หนึ่งสอง
ลองครับ
เฮ้ย
มาบอกต้นนั้น
มาเบิ่งของไอ้อันตัวครับ
นะมันหนัก
เอาบ่ย่อยเสยวะแต่ว่าไปใส่ค่ะ
ขึ้นได้ขึ้นได้คักอีดีวะ มันสมมันอัดหรอวะ
เพิ่งไม่อีกเนี่ยมันหัวปักดินี่
อัดอิ่ม เดี๋ยวหูมันได้ดิ
ถอดไม่วะ
บก
คันนี้บังไฟหูได้เด่นมันไปได้เที่ยงอยู่ที่แรกจังว่าเรียก
มันเจมัด
นั่นวะ
คันมีเฮาหูเอาต่อได้นี่แห่งสิไปคักกว่านี้อีกบาด
อืม
สามหุ่นยี่สิบห้าเส้น
หาย
สามหุนยี่สิบห้าเส้นของไอ้อันครับ
ฟัง ถ้าได้จอตรงหายเลยบางคนคัน
บ่ได้จับได้จับเวลาบ่
จับอยู่เต้สิบแปดบ่ส่วน
สิบแปดตอนหางขาด มันเผาแล้วจังขาดไหม
อ้าวมันเผามันเผาเผาจนขาดเลยหาย ตัวดีดีป่ะทัดอันมือที่ว่าร่วมเป็นทัดเดียวกันบ่อันหัวมากัน
บ่บ่บ่แบบธรรมดาอันนี้
อ๋อ
โอ้ยชัดดีว่ะ
ครู
แม่น
ป่ามันบ่มืดปานใดมันเลยเห็นชัดดี
เนี่ยมันพอดีมันเบิ่งไงครับนี่อ๋อคือรั่วดีว่ะเดี๋ยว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 กูไทยไป
บั้งนี้นี่มือมือสอง สองแบบเลยครับ <laughs> บ่รู้สิเป็นจั่งใดคือกัน
ไอ้บ้านเป็นน้องแจ้ง
พร้อมแล้วนะอ๋อง
สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สอง หนึ่ง
โอ้ยไปทางไหนไทยเลยป่ะ
เดี๋ยวเด้อ
อ๋อ
เอา สามสองหนึ่ง
จวดพี่น้องจวด
โอ้อ๋อ
อ้า
อ๋อ
โอ้ด่างเปียกด่างเปียกว่ะ
วเที่ยงดีด้วยผมอันไหม
อ๋อ
เอาแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ ไอ้
ทรยศ
โอ้ ยังวะ
เอ้ยบอกไม่ทรยศ
โอ้ เบิ่งเบิ่งจะเบิ่งมือหัวทางบ่เนี่ย
บอกไม่ทรยศ
จะเบิ่งมือหัวทางบ่เนี่ย
มันรู้กันตอน
โอ้ยกำลังใจเอากล้องออกแน่เลยเมื่อกี้
เอาเบิ่งยังทางต่ออยู่
มือมันคอยแม่มันบ่ขึ้นแล้วเนาะมันเบิ่งมือนั่น
อันนี้มันมือสองแบบครับ
น้ำลายเบิดบ่อย
มันก็จะมาขึ้นนะ
ฮะ
ไอ้ที่น้ำลายเบิดบ่
บ่เรียกยังวะบ่เถียงมันยังอยู่
บ่บ่ว่าเกี่ยวไปขาดเครื่องหมดแล้ว
นี่มือหัวนี่อ๋องออกแม่
คอยอยู่ ปัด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 คอยอยู่
นี่มือหัวครับ
โอ
หมด
้ ยังวะ บ่ได้บ่ได้
<laughs> โอ้ เกือบเสียเงินตัวนี้
โอ้ยคอยเองแล้ว
เมื่อ
มันเป็นที่หัวหวง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีหน้าไหมครับเหลือสองบัง
โอ้ย